วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลบ User ที่อยู่ใน tenant ของ Microsoft 365 เนาะในกรณีที่มีคนลาออกไปแล้ว เราจะลบยังไงแล้วก็จะมีเงื่อนไขในการกู้คืนกลับมายังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ playlist ของ Admin 365 เหมือนเดิมเนาะใครที่เป็น IT ที่ดูแลของ tenant ของ Microsoft 365 บนในองค์กรเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ไป adapt ใช้กับการทำงานได้นะครับผมโอเค เราจะมาเรียนรู้วิธีการลบ User ที่ไม่ใช้งานแล้วหรือว่าลาออกไปแล้วนั่นเอง สมมติมีกรณีที่ User มาทำงานแล้วปุ๊บลาออก เราต้องการลบอีเมลนั้นออกไป หรือว่าลบ Account นั้นออกไป เพื่อที่เราจะได้ license ตรงนั้นคืนกลับมาให้เรานะครับผมจะมีวิธีการทำยังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมเข้าหมวด Admin Center เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครมีสิทธิ์เป็น Admin อยู่แล้วก็จะเห็นเมนูของ Admin Center นะครับให้เราเข้าไปที่ Active User นั้นนะผมจะสร้าง User เพื่อมา test ก่อนเนาะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับผมเป็น TTT แล้วกันนะครับผม User ก็เป็น BB แล้วกันนะครับผมตั้งอันนี้เป็น TT assign team อะไรก็ว่าไปปึ๊บปึ๊บกดอันนี้ผมจะตั้ง password เองเนาะกด next ไปครับผมถามว่าจะ assign license ให้ไหมนะครับผมสมมติผมเอา license นี้ไปนะครับผมก็จาก 99 ก็ 999 เนี่ยก็จะเหลือ 9998 นะครับผมก็กด next ไปนะครับผม กด next แล้วก็กด finish ไปนะครับโอเค ได้ account มาแล้ว1 account refresh ครั้งหนึ่งนะครับผมได้ account TTBB มาแล้วนะครับผมสมมติคนนี้มีการใช้งาน license Power Automate เนี่ยไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมกรณีที่ license Power Automate เนี่ยสมมติมันเต็มนะสมมติมีอยู่2 license แล้วกันนะครับผมเราจะเอาคนนี้ออกที่จริงมันติ๊กออกตรงนี้ได้นะครับ license แต่เราจะลบ account ไปเลยนะครับผมก็คือเขาลาออกไปแล้ว หรือว่าไม่ใช้แล้วนั่นเองนะครับผมเราก็จะทำการลบ delete นะครับผม delete ตรงนี้เห็นไหมจะคลิกตรงนี้เพื่อ delete ก็ได้ หรือจะติ๊กถูกแล้วก็มา delete ตรงนี้ก็ได้ทีนี้เราก็จะติ๊ก 3 จุดนี้แหละแล้วก็ delete user นะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ทำการ delete ได้เลยตืดถ้ามีติ๊กถูกอะไรขึ้นเมื่อกี้ก็สามารถติ๊กถูกได้เลยเนาะแล้วก็ delete นะครับผมอันนี้คือ delete ออกไปแล้วเรียบร้อยก็จะเหลือ2 account เหมือนเดิมนะครับทีนี้ delete แล้วไปไหน delete แล้วจะมาอยู่ที่ delete user นะครับอยู่ในส่วนของ user นะครับหัวข้อ user แล้วก็อยู่ข้างล่าง จะมีคำว่า delete user อยู่ จะเห็นว่า user TTB TTBB เนี่ยถูกลบนะครับไปเมื่อ เวลาเท่านี้นะครับผมที่จริงเวลาไม่ตรงเนี่ย ต้องเป็นเวลาไทยนะวันที่ 27 เดือน 12 นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมต้องไปตั้งเวลาใหม่แล้วอันนี้เวลาไม่ตรง พอ delete ไปแล้วปุ๊บเราสามารถติ๊กถูกเพื่อ restore กลับคืนมาได้เนาะสมมติผม restore กลับไป gen password ใหม่ไหมอันนี้เร็วๆแล้วก็คือ restore ไปเลยนะครับผม restore กลับไปแล้วมันก็จะไปอยู่ในส่วนของ active เหมือนเดิมนะครับผม refresh ครั้งหนึ่งอ๋อเมื่อกี้ restore ไม่สำเร็จหรอ restore ไปก่อน restore เหมือนมันค้างนะครับผม โอเคมาละนะครับผมเหมือนจะหน่วงนิดนึงนะผม ประมาณ 1 นาทีนะก็ user กลับมาแล้วนะครับผมอันนี้ผมจะ delete ออกไปเลยนะครับผมสมมติว่าเราลบ user ไปแล้ว มันจะมีเวลาระยะเวลาในการเก็บข้อมูลตรงเนี้ยที่อยู่ในถังขยะในการกู้คืนในกี่วันนะครับผมโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 60 วันถึง 90 วัน ผมไม่แน่ใจเนาะให้ตีเป็นว่าเอาแบบร้ายเร็วร้ายสุดแล้วกัน ประมาณ 30 วันนะครับผม30 วันเนี่ยจะถูกลบออกไปนะครับออกไปจาก delete ตรงนี้ ซึ่งมันมีวิธีการตั้งค่าอยู่ แต่ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมทำ trick อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับ Admin Center เอามันจะมีวิธีการเช็คอยู่ว่าวิธีการตั้งอยู่ว่าจะให้ลบกี่วันกี่วันกี่วันนะครับผมมันมีตั้งค่าอยู่นะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้งานดูนะว่าจะมีวิธีการทำยังไงในการลบ user ออกจากบน tenant ของ Microsoft 365 นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูหน้าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับ